เฮ้ยเจจูปะเนี่ยเจ้าของเครื่องเนี่ย
ใช่เหรอใช่เหรอจูเก้าหนึ่งหนึ่งว่ะพี่คือทำทำลายพี่จู
เนี่ยเจ
เราเรา
ได้
ไม่ลงจริงๆ
ต้องแบบสามนี่ไงนี่ไงตีนั่นแหละยิงเจจูอ่ะ
เราเรามา ไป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  ข้างหน้า
เฮ้ยเชี่ยหลังมาเชี่ยแล้วทุกคนลงหมู่บ้านเร็ว please ลงไหนครับลงด้วยลงโวโนวาครับลงโวโนวา ขอดูลายบินหน่อยนี่ไงลายบินน้องโฟก ไปโวโนวากันทุกคน
ได้ได้ได้ เฮ้ยเจจูปะเนี่ยเจ้าของเครื่องเนี่ย
ใช่เหรอใช่เหรอจูเก้าหนึ่งหนึ่งว่ะพี่จูว่ะพี่จูว่ะ
เนี่ยเจจูเนี่ยจูเก้าเก้าหนึ่ง
เอาไงดีเอาไงดี ถ้า
กระทืบ
เจอเจจูอ่ะ
ถ้าเจอเขาเราจะปล่อยปะถ้าเจอเขาเราจะปล่อยปะคือทำทำลายพี่จู
เราเรา
ได้
ไม่ลงจริงๆ
ต้องแบบสามบอกเขาสามหนึ่งไหวไหมบอกเขา
เราเรามา อ่า
ใช่เหรอ
อย่างเงี้ย
เฮีย พี่จูอย่าเพิ่งรีบตายนะครับ เฮ้ยเอาไงดีอะทุกคน ถ้าเจอพี่จูนี่คือปล่อยดีไหมหรือว่าซัดเลยไม่ต้องพูด
เฮ้ยเราต้องเราต้องปล่อยดิเราต้องช่วยช่วยเหลือซึ่งกันและกันไง
เออเราเคยอยู่ทีมเดียวกันมาก่อน
ตอนไหนวะ
<laughs> ตอนไหนวะ
ไว้ทีมแข่งทีมแข่งเปล่าทีมแข่ง
เออไม่ใช่
stream
เคย
อ๋
เปล่า
เคยเล่นแรงด้วยกันมา
อ
อ๋อ
ก่อน <laughs> พี่จำไม่ได้แล้วที่ที่ที่ชวนผีมาเล่น
อ๋อเออ
เออ
แล้วที่ก็ไม่คุยกับผีเลยคุยกับแต่กับ
เออจำได้ดิจำได้ ขึ้นใจเลย
<laughs> จำได้ขึ้นใจเลย
เออ
<laughs> ตอนนั้นแหละไปแล้วไปจริงๆแล้วไปหาโอเคครับรีบๆกลับมานะกดแชร์ด้วยก่อนไป <laughs> ก่อนไปกดแชร์ก่อนนะ ไง
เฮ้ยมันวิ่งมาแถวนี้แล้วไม่ใช่เหรอวะ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยอยู่หน้าดีเนี่ย
เด้ เด้ เด้เฮ้ย
ว่ายิงไม่โดน
เอามีอีกตัวอีก
คนเหรอ
บาสบาส
บอดบอด
อ๋อมันบอทใช่ไหม
บาส
โอเค
ที่รถอยู่
Marked a vehicle.
โอเคโอเคเทจูอยู่ไหนรู้ป่ะกดแล้วเรียบร้อยหนึ่งร้อยกลุ่มไปเลยโอเคครับขอบคุณครับ เทจูอยู่ไหนใครรู้บ้าง ผมอยู่หลังคา ผมไม่ไปหรอกหลังคา เฮ้ยเฮ้ยพีทพีท
เฮ้ยสามชาว่ะใครอีกวะน่ะ
พีทอันนี้แปลกๆนะพีท <laughs> อันนี้ที่ไม่รู้
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะ
น่าตอน โอเคโอเคเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ทางนี้
โอเคโอเคเช็คเช็คไว้เช็คไว้เช็คไว้
เฮ้ยโหแม่งเอ้ย
ทำไมพีท
เฮ้ยเอาไอโอเอาไอฟุก
ไอ้พวก
ปะโถแม่งฟอร์มเป็นบอทด้วยกูนึกว่าบอทโอ้โห
<laughs> ไม่รู้นะพวกรอบนี้พี่ไม่รู้นะ
พี่ไม่รู้ไอ้น้องชาย
พี่ไม่รู้นะ
เห็นยิงเป็นบอทพี่นึกว่าบอทจริง
อันนี้ไม่รู้จริงอันนี้ไม่รู้จริงอันนี้ไม่เกี่ยว
เอง โอ้ ไอ้จ้องไปแบบกองโจร
มันยิงเรารถถังอ่ะ
เออใช่มันยิงเอารถถังนะมันยิงนอกวง
เดี๋ยวต้องรีบยิงแม่งก่อนแม่งขึ้นรถถังนะ ไม่งั้นซวยเลย
Okay.
เราก็ขึ้นขึ้นตัดหน้าแม่งเลย
เออ
มาแล้วมาแล้วนาดี้ถือแค่
เออได้นะ
ยู เอ็มพี
ได้อยู่นะ
นะทุกคน เฮ้ยเจอแล้วว่ะปืน
ไหนวะ
เรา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 ฟื้มไปแบบกองโจรนะสองไป
กระสุนเขียว
อ๋อพิษ
มาแล้ว
ไปไปไป
เชี่ยรถมันลงข้างหน้านี่เลย
<laughs>
เฮ้ยขึ้นรถล่อมันไหมขึ้นรถล่อมันไหมขึ้นรถล่อมันไหม
ทางนี้ทางนี้ เออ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 แล้วให้มันงงเนี่ยแบบเอ้ยทำไมกูขึ้นรถไม่ได้วะ
ขึ้นรถล่อมันเออ เฮ้ยมันมาแล้วพี่สอง
เปิดไปแล้ว
เฮ้ยนี่นี่มันเออเออแบบหลอกมันหลอกล่อมันหน่อยไหม
ตัวสองตัวพี่ ไม่ทันแล้วพี่
โอ้แม่ง ไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลย
มีตัวหนึ่ง พี่ข้างหน้าเราอีกตัวหนึ่งตรงนี้
<laughs> เออจัดมันเลยจัดมันเลยอ่า เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง อ่า
หมดแล้วปะหมดแล้ว
น่าจะ
อันนี้มันบอทไหมข้างหลังอ่ะ
ไม่ไม่อันนี้บอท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 เขาบอกเจจูกำลังมาหาทุกคน
ขับรถทางหนี
ต้องยิงเลยไหม
ใช่เหรอขับรถทางนี้เลยก็ได้นะ
<laughs>
เราไม่อยากทำลายเจจูเลยวะ
เออไปดิไปดิ
เดี๋ยวเก็บน้ำมันรอ
ไปไป
อืมอืมเก็บเก็บเก็บเยอะๆเสบียงไว้เยอะๆพวกพี่ไม่ทำกันแล้ว
ไอ้เหี้ยกระเป๋ามันเต็มว่ะ เฮ้ยข้างหน้าเห็นปะเห็นข้างหน้าปะ ข้างหน้ามันมีอะไร
ตรงนั้นเต็ม
เฮ้ยขวามือขวา
นี่ไงมี
เลย
มือเนี่ย
คนนี่
นี่นี่นี่ตรงนี้ด้วยหรือว่า
ชนมันเลยชนมันเลยชนมันเลย
โอ้
ชนมันเลยชนมันเลยเออ
นี่แน่นี่แน่ เออ
มีรถมา
ข้างหน้ามันมีอะไร
เฮ้ยมีรถมามีรถมา
เชี่ยกูเกือบน็อก
อุ้ย
คนละตี้กันนะ
ขาด
เฮ้ยเอ้า
นั่นไง
เฮ้ยมันอยู่หลังเนิน
ใช่
อยากเก็บของจังเลยครับ
เขาไม่วัดว่ะ
เออมันไม่โผล่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวสั่นรถคันนี้ให้ระเบิดก่อนนะถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย
โอเค อุ้ยหมูมาเยอะว่ะเฮ้ย
เฮ้ยตั้งหลัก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 
เฮ้ย เริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้วมันเรียกแก๊งนี่ว่ะ
ซ้ายก็มีนะเมื่อกี้อุ้ย
โอเค อุ้ย
เสียงกรีดที่ชัดเจน เฮ้ยเดี๋ยวนี้ต้องเก็บรถก่อนว่ะ
เอ้ยจูตายแล้ว
เชี่ยของโคตรน้อยเลย
เออ จูจูหนึ่งหนึ่งเก้าตายแล้ว
เอ้าเป็นไรตายอ่ะ เป็นไรตายพี่จูเป็นไรตาย
น่าจะโดนยิงไหม
ใช่เหรอ
โดนยิงใครไม่รู้อ่ะอืม
โดนยิงอ่ะ
เอารถเก็บก่อนเอารถเก็บก่อน
เอ้ยมันยังอยู่ที่เดิมเลยว่ะพีทใช่ปะ
เฮ้ย เราเราขับไปตรงมันหน่อยไหม
ได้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 เอ้ยมันน็อกมันน็อก
ดาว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 
ไปไป
มันน็อกไป
ดาวดาว
ไปไปไหมไปไหม
ไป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 
ไป
ไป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 
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนอ่ะเราขึ้นหัวไปเลยนะงั้นอ่ะ
เดี๋ยว mark ให้ อ่ามาอยู่ตรงนี้เลยตรง
โอเคโอเคไป
mark เลย
โอเคโอเคไปไปไป มาแล้วจ้า
เนี่ยนะอ่าเพื่อนอยู่ไหนวะ
มันมีเพื่อนอีกนะ
ปล่อยแม่งเลย
เฮ้ยเพื่อนอยู่ซ้ายวิ่งอยู่หินนี้หินนี้หินที่ mark เลยตัวเดียวไปทิ่มได้นะ
เพื่อนมันอ้อมด้วยว่ะ โอเค
ไปมันจะไม่ออกเดี๋ยวดิเตรียมรถไปทิ่มกัน อ่ะอันนี้ไปกับสอง
อุ้ยโอ้
เรียบ
เอ
โห
หมด
แม่ง
อ
อืม
เกือบล่วง
ไปเลยก็เอ้ยเฮ้ยไม่มีหมวกนี่หว่าช่างมัน
เฮ้ยเก็บของกันกระสุนเขียวเยอะนะกระสุนเขียวเยอะนะไม่เก็บหรอ
เอาเลยครับเก็บไปเลย
เฮ้ยมีน้ำมันสองถังมีน้ำมันสองถัง
เติมให้แล้วเติมให้แล้วเรียบร้อยละ
เฮ้ยเดี๋ยวดีต้องเก็บเรดดอทกันว่ะ
ไหนอะกระสุนเขียวไม่เห็นมีเลย
มีดีเก็บมาแล้วตอนนึง
อ๋อ
เอาไปเอาไป
โอเคไปไป
เอาไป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 ขับเลยขับเลยน้ำมันสองถัง
โอเค
เอาอะไรเอาอะไร
มันไม่ไม่เห็นมีเลยอะ
เดี๋ยว drop ให้แป๊บนึงอ่ะ
กระสุนนะเอ้ยไม่เป็นไร
drop แล้ว
เจจู
ช่างมัน
drop แล้ว drop แล้ว
อยากต่อยกันนะสอง
นะ
เฮ้ยใจเย็นอยู่ใต้ท้องรถ
ต่อยเลยเหรอ
<laughs> ไปไป
เฮ้ยเมีย
อุ้ยหิวหิว
drop ว่ะเมีย drop ว่ะทุกคน
หิวแสง
เมีย drop ว่ะ
หิวแสง
แดงแดงเฮ้ยมีรถมีรอยล้อเอ้ยข้างบนมีคนข้างบนมีคนปะ
เฮ้ยมีรถมามีรถมา ไม่รู้แต่มีรถขับออกไปอ่ะเออใช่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 
นี่ไงเห็นปะ มีดาเตียนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยมันสัตว์กันอยู่มันสัตว์เราต้องวิ่งไป
เออเนี่ยเนี่ยหู เออเออเต็มเลยเต็มเลย
นี่ไงนี่ไงตีนั่นแหละยิงเจจูอ่ะ
เต็มเลยไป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 
ให้ออกมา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 
ใช่ใช่ ไป
เฮ้ยมีรถมาด้านหลัง
เฮ้ยโอ้โห ลองข้างหน้า เฮ้ยโอ้โหแม่งเอ้ย
น็อกหนึ่ง
อุ้ยแม่ง
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
ล่วงเลย
เอ่อสองน้องชุบตรงนั้นอะ
นี่นี่นี่
ได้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 
เดี๋ยวคานไปเดี๋ยวคานไป
มาพิษ
โอเค
สองตีว่ะ
สัตว์มึงแย่งที่กูอีก อ่ะไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
ทำไมเราอยู่ตรงกลางเลยอะ
เฮ้ยเชี่ยหลังมา เชี่ยแล้วทุกคนลงหมู่บ้านเร็ว please หมู่บ้านเร็วทุกคนหมู่บ้าน
ลงเลยเหรอ
ลงดิรอหลังบาหลังบาหลังบาโดนประกบแล้ว
โอเคนะสองไปนะสองนะสอง นะสอง นะสองไปลูก
เฮ้ยเฮ้ย พีทเฮ้ยเฮ้ยพีท
เชี่ยใครจะอยู่ก็อยู่นะกูไปละ
เฮ้ย โอ้โหเฮ้ย
กูไปแล้วไอ้เชี่ย
เฮ้ยเนี่ยมันมันวิ่งมาว่ะ
พีท
นี่นี่นี่ลงหนึ่งลงหนึ่ง ตามแม่งเลย
อ้า
เฮ้ยนะสอง
สองหลบไว้หลบไว้สอง
นะสองอยู่ไหนวะ
รอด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 
กลับมาชุบแล้วกลับมาชุบแล้ว
เฮ้ยอย่าลืมพีนะอย่าลืมพีทช่วยด้วย
เพชรไม่ลืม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 
เฮ้ยพีทมันอยู่บนหัวพีทเนี่ย
เพราะเรื่องมีชุบอยู่สี่วิสี่วิ
โอ้ยไม่ ดูอยู่
อย่าเพิ่งน็อกอย่าเพิ่งน็อก
เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วพีทมาแล้ว
เนี่ยมันอยู่บนหัวพีทเลยเนี่ยมันนอนอยู่เนี่ย
ดูอยู่พีทดูอยู่ เราเห็นแล้ว บนหัวจะน็อกพีทวิ่งกลับมาได้นะ
ไม่เอาไม่เอาพีทนิ่งก่อน
โอเคโอเค เฮ้ยเชี่ยมันมาหมู่บ้านพีท
ไม่อยากเดินเลยอะ
เฮ้ยซ้าย
หมู่บ้านมีตัวหนึ่ง
โอ้โหแม่งเอ้ยนี่นี่แถวนี้แถวนี้
พีทบนหัวไม่มีใครแล้วพีทบนหัวไม่มีใครแล้ว
หลังหินหลังหิน โอเคโอเคเดี๋ยวมกไป <laughs> อะไรวะเนี่ย
เชื่อมาแล้วมาแล้วกลับมาแล้วกลับมา
เออ
เอ้ยบนหัวมีเนี่ยบนหัวมีเนี่ยช่วยด้วย
แล้ว
ยังยังไม่เห็นยังไม่เห็นหาอยู่หาอยู่
เนี่ยเดี๋ยวพีชจะวิ่งนะล็อกล็อกให้ทีล็อกให้ที
เออเออล็อกอยู่พีทล็อกอยู่
อ่าอ่าบนหัวนะบนหัวนะ
โอเคโอเค
ล็อกอยู่ล็อกอยู่ปลอดภัยปลอดภัย
ระวังซ้ายนะระวังซ้ายนะซ้ายมีนะชิดบ้าน
เออ โอเคโอเคไปไป
ต้องหินมีคนหนึ่งใช่ปะ
รอดว่ะ ลงครบ
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้มันยิงอยู่อ่ะ
โอ้ไฟกระพริบ
หินเหมือนไม่อยู่แล้วนะ
ไม่รู้มันถอยไปยังไง เฮ้ยเนี่ย
อุ้ยนี่ไงเหี้ยรีเฟกแล้วกูเหี้ยรีเฟกเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้โหย
มันหมดมันหมดที่มันหมดโอ้โหกูโดนล้าด้วย
แม่งเอ้ย
พิษพิษ
ไอ้สัตว์ พีทหมู่บ้านมีคนไม่ใช่กูโดนล้าไปตัวหนึ่งไอ้สัตว์เอ้ย ฉีกให้มันอยู่ที่เดิมมันอยู่ที่เดิม
รีฟิกไวชลา ไปไปไป เฮ้ยนี่โอ้โหนี่คนจะหมดแล้วว่ะเหลือเก้าคนแล้วว่ะ
มันอยู่บนนี้มันอยู่บนนี้มันอยู่บนนี้ตรงที่ที่มาร์กเลย
โอเคโอเค
มันสโมกกันดิมันดึงกันละ
นี่เห็นนะมัน
ตามอยู่ตามอยู่สอง
โอ้ยเกือบล่วงหลังหลังรถหลังรถเนี่ยเจ็บมากน่าจะนัดเดียว
โอ้ มองไม่เห็นเลยว่ะ สองต้องอ้อม มันขับรถมันขับรถ
เฮ้ยมันหนีไง
เฮ้ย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 
ไม่ไม่ไม่มันจะมาทิ่มเฮ้ยมันขับรถออกเหรอวะ
พีข้างหน้าเลยพี
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้ามันเห็นเรา
โอเคโอเค
อ๋อ
เอ้าเฮ้ย เฮ้ย
เจ็บเจ็บหินใกล้กับหินไกลมีสองตัวเหลือหินไกล
โอ้โหเหลือไกลว่ะเหลือไกลตัวนึง ตัวเดียวตัวเดียว
เฮ้ยพีโลกพีมันโลกพีมันโลก
สวย
เออดูให้ดูให้ดูให้ดึงก่อนเลยเดี๋ยวดูให้
โอเคโอเค เออ เชื่อใจดิเชื่อใจกันหน่อยเชื่อใจ
อีกตัวหนึ่งน่าจะอยู่ไกลอีกตัวหนึ่งน่าจะ
อีกตัวนึง
กันหน่อย
อยู่ไกล
อีกตัวนึงมาแล้วตัวนึงมาแล้ววิ่งขวาตัวนึงวิ่งขวา
โอเคโอเค
ทันอยู่ทันอยู่พิษ
เฮ้ยใครพูดวะเชื่อใจอยู่วะ
เติมยาเติมยาดิเติมยา
ตัวนึงวิ่งขวา ระเบิด
วันนี้กูเปิดลำโพงออนี่ว่ะ
โอ้ยเชี่ย
เอ้าชิบหาย
ซ้ำไอ้ตัวนี้ก่อนก็ได้นะ เออเฮ้ยสองตายสองตายคนเดียว
เฮ้ยเพื่อนผมเชื่อใจอยู่ได้เว้ยเพื่อนแม่งเจ๋งมาก
เฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้เปิดลำโพงอออยู่อะ
เออเออเชื่อใจเชื่อใจ
ใช้ได้พีท
ฮัลโหลเชื่อใจเปล่าเชื่อใจ
แม่งเขิน
เชื่อใจ
เปล่า
เลย
พี่อยู่พีทเมื่อกี้
เชื่อใจเปล่า
ถือว่าดี
ฮะ
แต่เมื่อกี้นี่รีบไปหน่อยลูกนี้ปากแค่ไฟมันก็น่าจะจบแล้วมั้งเพราะมันเพราะมันนี่ก็ยิงมันเจ็บแล้วไงสองก็ยิงมันเจ็บแล้ว
โอ้แล้ว
มันโดนเม็ดเดียวล่วงเลย
แล้วแม่งอย่าง อย่างใหญ่ เหลือสามตัว
<laughs> เฮ้ยมันหาได้มันหาง่ายอยู่เชื่อดิ
เอ้ย โอเค โอ้แต่เมื่อกี้โคตรเยอะเลยนะตรงเมื่อกี้เอ้ยข้างหน้าดินอนอยู่เนี่ยวิ่งอยู่
เฮ้ยนี่ไงข้างหน้าวิ่งอยู่ พี
เฮ้ยโอ้โห
ใจเย็นพี เก็บผู้ขับพี่หนีไป ปล่อยปล่อยดิปล่อยเลยไปให้ไกล
อุ้ยไก่กูบินวะเนี่ย
เหี้ย
ไก่กูบินวะเนี่ยเฮ้ย
ไปให้ไกลไปให้ไกล
เฮ้ย ไอไรไปไม่ได้แล้ว
ไปเลย
พี่ดีขอพี่ดี
มันอ้อมมาแล้ว เราต้องฆ่าดิพี่มัน
ว่าไงขาว่าไงเอ้ยนั่นไงพีเอามัน
เอาหมดแล้ว แบบไหนว่ามาพีซ่า
มันเจ็บมันเจ็บแมปไหนหรออีลังเกลอีลังเกล
ได้ได้ เดเกียวใช่
ใช่ใช่
ต้องฆ่าแล้วเราต้องสู้กับมันแล้ว
มันเหลือมันเหลืออีกคนนึง
ได้พี่อย่ายิงนะ
พี่อย่ายิงอะไรพี่อย่ายิงเรื่องอะไร
เอ้ยมันเหลือตัวเดียวผมดูอยู่หลังต้นไม้หลังต้นไม้อยู่หลังต้นไม้ดูอยู่ดูอยู่
อ๋อ หลังต้นไม้มันอยู่หลังต้นไม้ฟุกบอกฟุกดูอยู่ไหนวะหลังต้นไม้ไหนวะฟุก
หลังต้นไม้ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพี่มันอยู่หลังต้นไม้ตรงข้างศพที่เพื่อนมันตายอะพี่
โอ้ต้นไม้ดูต้นไม้เต็มไปหมดเลย
อยู่ข้างศพที่เพื่อนมันตายอะ
เฮียต้นไม้
ครับ
หันไปทางไหนก็ต้นไม้หมดเลย
เพื่อนผมเล่นไม่เก่ง
หันไปไหนก็มีแต่ต้นไม้
แต่อย่าต้นไม้หลายต้นด้วยมันส่องพี่พีชอยู่ส่องพี่พีชอยู่
มันส่องพีชอยู่
เพื่อนเพื่อนประธานได้ไหมครับเพื่อนผมเล่นไม่เก่ง
ไม่ครับไม่ครับไม่เชื่อครับยิงพี่ตายพี่ไม่สนใจหรอกครับ
ตรงไหนอ่ะต้น มันเยอะเลยอ่ะต้นไม้อ่ะ
ต้นไม้ไหน
เอ้ยไม่ใช่
พี่พีชอยู่ตรงหินใช่ไหมตอนเนี้ยพี่พีชอยู่ตรงหินใช่ไหม
เราดูดิต้นไม้เต็มเลย
เออไม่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 อยู่ตรงเอ้ยนั่นไงต้นไม้ซ้ายนั่นไงต้นไม้ซ้ายพี
ไม่ไงพี่พีชไม่อ่ะซ้าย
นี่เอ้าโอ้โหแม่งเมื่อกี้เมื่อกี้นี่
ชระวังโอ้โห อย่าไปคุยอย่าไป
ผมบอก
ไอ้ปัด
คุย
ไม่ถูกอ่ะมัน
แจ้ง
ตีนี้
คนละ
เตือน
เขาไม่คุยกับเราตีนี้เขาไม่คุยกับเรา
มุมอ่ะ
เมื่อกี้ปัดโดนแจ้งเตือน
เอ้ยคุยคุยผมเปิดไมค์อยู่
ไม่ไม่เชื่อไม่เชื่อมันอยู่ต้นไม้นั้นแหละพีชนั่นแหละ
พี่ถอยแล้วพี่ถอยแล้ว
อ่าใช่ใช่เห็นแล้ว
วิ่งถอยแล้วพี่ดิถอยมาตรงเนินแล้ว
อ่านั่นแหละ
ถอยมาใต้เนินแล้ววิ่งฉีกวิ่งฉีกซ้ายพี่พีช
ดูดิ
วิ่งฉีกซ้ายพี่พีช
ฉีกซ้ายมาแล้วพีช
อยู่กลางถนน อยู่กลางถนนกำลังวิ่งขึ้นเนินกำลังวิ่งขึ้นเนิน
ซ้ายแล้วพีชเออนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เนินนั่นแหละเนินนั่นแหละ
วิ่งขึ้นเขาแล้ว
ไหนวะ โหถ้าไม่ติดว่าข้างหลังมันมีคนมาที่อ้อมมายิงไอ้ตี้นั้นตั้งแต่แรกอะแม่งขึ้นไปจะอ้อมเจอเจอตี้หลักมา
นี่กูอยู่กลางกูอยู่กลางว
เออแกล้งทำเป็นแบบว่าไม่มีคนมันต้องเป็นที่นั่งคนขับปะ
งเลยจอดเป็นอนุสาวรีย์
พี่พี่ไปนั่งข้างหลังอะ
เฮ้ยทำไมกดปุ่มอะไรไม่ค่อยติดเลยวะ
พี่พี่กดปุ่มนั่งค้างไว้อะเราสามารถเลือกที่นั่งได้ไหม
อ่า
อืม
เดี๋ยวก่อนเข้าวงก่อน
ปุ่มนั่งครับ เข้าวงไปก่อน หมายถึงตอนนี้มันเป็นมุกเหรอ อะไรพี่ลูกบาสหมายถึงตอนนี้มันเป็นมุกไม่ไม่หมายถึงว่าตอนนี้พี่ลูกบาสคิดถึงผมหรือเปล่าแค่นั้นแหละ พี่ลูกบาสคิดถึงน้องดี้หรือเปล่าครับ
เฮ้ย <laughs>
ที่รักคิดถึงเราเปล่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เราเล่นนะเราเล่น เดี๋ยวเกมเดี๋ยวเกมอีกเราเล่นนะครับเฮ้ยอะไรอะขับอยู่เฮ้ยไม่มันหลุดเหรอไอ้พีจะใจเย็นโอ้โหเรียบร้อย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีคนนั่งอยู่ ไม่แล้วไม่เอาแล้วไม่คุยอะไรทั้งนั้น
<laughs> ไม่คุยแล้วเหรอ
ยิงก่อน
ไม่คุยเลยเหรอ
<laughs> อ่ายิงเลย
น่าจะเน็ตหลุด เดี๋ยวพี่ลูกบาสมาส่งดาวให้ดีเดี๋ยวคิดอะไรป่ะใช่พี่ลูกบาสคิดอะไรกับดีหรือเปล่าเอาจริงดีก็หวั่นไหวอยู่นะ
ไม่ต้องคุย
เกมอีกแน่ๆไม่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 หัวแตกหรอกครับไม่เกมหรอกผมมาความจริง เราเล่นครับเราเล่น
เนี่ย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 เห็นแล้วเห็นแล้วซ้ายมืออ่ะเมื่อกี้
เอาดิเอาดิเอาดิ
มาดิมาดิ
ไม่ต้องคุย
ต้องคุยแล้วอย่างเงี้ยั
หันขวาหันขวาห นขวามาหันขวามา
ซัดอย่างเดียวซัดอย่างเดียว
เออต้นไม้ข้างหน้าเลยต้นเดียวๆเลยเนี่ย
นั่นแหละเฮ้ยเอ้ยเสียงใครเสียงใครเปิด
เฮ้ยเขาง้างเน็ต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 
stream พี่ นี่เรามาก่อนเอ้ยขึ้นรถขึ้นรถ นี่เอาพีชจะ
ตาย
เฮ้ยเอ้า
ตายแล้วพีช
ไอ้
เฮ้ยโอ้โห
พีชไฟไฟไฟ ไฟไฟ
เห็นว่าเห็นนะเมื่อกี้นะเห็นนะ
เห็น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 
ดึงยาอยู่
แม่งทำไมมันถึกจังอะ
ดึงยาอยู่
ตายวะ
อืมพีชน่าจะปาเน็ตไม่โดน
ไอ้นี่มัน ยู เอ็ม พี นะเว้ย
เฮ้ยพีชขับรถขับรถ
ปั๊มยาเสร็จแล้ว
เฮ้ย
ขับรถไปหามาเร็วเชียเดี๋ยวมัน
damage มัน bug เปล่าวะชุดแรกมันน่าจะ
ปั๊มยานะปั๊ม
เฮ้ย
ตายนะ
ยาอยู่
โดนหัวด้วยอะ
เว้ยเมื่อกี้
ปั๊มยาเสร็จแล้ว
มันเกาะอะไรน่ะเขาปั๊มยาเสร็จแล้ว เฮ้ยให้เขายิงหมด
อย่าโดดนะ
ปั๊มยาเสร็จแล้วเหรอ
ไหมพี่ค่อยออกมาเออเขาปั๊มยาเสร็จแล้ว
โอเคโอเคเฮ้ยแม่งเฮ้ยนี่ยูเอ็มพีนะเว้ย
กำลังวิ่งเฮ้ยเขากลางหนีเขากลางไฟเขาง้างไฟระวัง
เขางานไฟพีท เหี้ยกูต้องมาเป็นคนคอยพากอีกทีหนึ่ง
อ่าไม่กลัวหรอก แน่เดี๋ยวมันก็ต้องออกมาจากตรงนั้น
ใช้หูฟังอะไรครับ Sennheiser Momentum ครับ
ตอนนี้เขาก็โดดลงมาข้างล่างเนินแล้ว
มันลงเหรอมันลงเหรอ
ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรต่อนะฮะ
ลงขวามันลงขวาแน่แน่แน่เห็นนะเห็นนะเห็นนะ
เขากำลังส่องอยู่ตอนนี้
ไอ้เหี้ย
วิ่งฉีกซ้ายมาแล้ว
มีนักพากย์ด้วย
มีนักพากย์ด้วย
<laughs> มา
มีนักพากย์ส่วนตัว
สแนปยิงเป็นหนึ่งทีเขาง้างเนตแล้วพี่ระวังเอ้าปาเดตให้ตัวเอง
นักพากย์
โอ้โหเรียบร้อย
โอ้โห
มีนักพากย์เลยแบบ
เต็มเต็มเบ้าเต็ม เต็มเบ้าเฮ้ยเมื่อกี้มันไม่ตายได้
real time เลยอ่ะ <laughs>
ภาพแบบเรียลไทม์
ยังไง แม่ง อืม
เขาก่อสามเบ้าพีทก่อสามเบ้าสาม
แล้วมันโดนระเบิดด้วยนะ
เขาได้ก่อสามหมวกสามนะพีทที่ว่าไง
แม่ง ตั้ง
ไปอีลังเกล
ชั่วโมงแล้วนะ โอ้จบแล้ว